สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มื้อนี้มาย่างตลาดพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะมาสั่งดอกไม้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม พามาเดินตลาดสด ตลาดสดหนองหลวงพี่น้อง ตลาดสดตำบลหนองหลวงนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อบุญพร้อมท่านผู้ชมครับ บุญกฐินบ้านบ่าวเฒ่านี่แหละ บุญกฐินนะครับ จะมาหาซื้อของไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะครับผม ปุ้นนะครับ ดอกไม้นะครับ มื้ออื่นวันพระนะครับ ดอกบัวนะครับท่านผู้ชม ตลาดสดหนองหลวงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามาเดินนะครับ เป็นตลาดแถวบ้านนี่แหละครับผม ตำบลหนองหลวง พามาย่างตลาดเบิ่งตลาดนำกัน
เอาก้อยให้แน่นี่
อันนี้คืออะไรก่อนแม่
ไม้กวาด
อ๋อ ฟอยนี่บ่ นี่ อันนี้บ่ ก้อยฟานนี่บ่
นี่ละก้อยฟาน
ก้อยฟานกัน
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าทำมือ โอ้ย งาม อันเท่าไหร่ละแม่
อันละ 130
อันละ 130 เอาพี่น้องไปย่างตลาด ปูนนะ ทั้งกล้วย โอ้ย ทั้งกบ เอาตลาดสดหนองหลวงท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ อันจังไหนก็แม่ถามหยัง วังนั้นบ่
เออ วังวันที่ 19
โอ้ย 46 เลยเนาะ มื้อนั้นไปหาปู่ ปู่นี่แหละ ได้ไปบ่มื้อนั้น
บ่ได้ไป
กับไทบ้านหนองหลวงนี่แหละไป ปู่เขียนให้ 46 ตัวเดียว
ไปอัน ไปอะไรจังว่าไปถามเจ้านั่น
งวดนี้ความฝัน 42 เด้อ เพิ่นว่า 42 ปู่ 40 งวดที่แล้วนี่ละ
เพิ่นบอก
แม่ออกจากบ้านหนองหลวงนี่ละไป มื้อทอดเทียนน่ะ นี่แม่นบ่
ไปขอไปผูกแขนเพิ่น
นั่นแหละเพิ่นก็เขียนให้ 46 นั่นแหล้ว งวดนี้ 42 เพิ่นฝันว่า 42 24 เอาย่างไปซื้อของกันแม่ ครับ ถ้าย่างซื้อของท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศตลาดสดพี่น้อง ของหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสั่งดอกไม้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปสั่งดอกไม้ไว้ก่อนนะครับ สั่งดอกไม้ว่าจะไปซื้อตีนไก่นะครับท่านผู้ชม ไปใส่น้ำยาข้าวปุ้นพุ้นนะครับ ขนมหมกนะครับ ใส่บุญเด้อพี่น้องเด้อ บุญออกพรรษามื้ออื่นนะครับ โอ้ย ไก่ มื้อเช้าผมพันได้แล้ว เขาเจ้ามาขายให้
เอาอีกก็ได้
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตัวเท่าใดล่ะนี่
ตัวนั้น อันชุดนั้น 220 ค่ะ ไก่นี่ซื้อเพิ่นมา
นี่บ่
จ้า
220
ซื้อเพิ่นมา เพิ่นก็ลดให้ตัวละ 10 บาท ตัวละ 10 บาท
โอ้ ผมได้มื้อเช้า ได้แล้ว เขาเจ้าไปส่งให้ฮอดบ้าน
มีแต่ตัวนี้กับตัวนั้น ตัวนั้นมี
โอ้ นี่นะครับ ไก่บ้านมาซื้อร้านของแม่เพิ่นนี่ครับพี่น้อง ไก่บ้านแท้ ซื้อกินประจำ แซ่บ มาสั่งดอกไม้ไว้คือเก่าเด้อ
จ้า อันนั้นเป็นดอกขาวแบบนี้ได้บ่ บ่มีดอกบัว
บ่มีดอกบัวบ่
ได้บ่
เอาเป็นแต่ดอกขาวสิก็ได้
แม่นๆ
เอาขาวหมดเด้อ จ้ะ เอาดอกบัวเป็นหยังคือบ่มี
บ่ทันไปหาเบิ่ง
เอานี่ไหม เขาเจ้าคือมาขายตั้งหลายอยู่นี่
เออ เดี๋ยวไปเอากัน
นะครับ สองกำใหญ่คือเก่า แล้วก็มะลิหกพวง มื้ออื่นมาเอา ครับ ครับ ไก่ได้แล้วแม่แม่ อุ้ย ไก่บ้าน เพิ่นมาส่งมื้อเช้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซื้อไว้สองตัว จะมาซื้อ จะไปซื้อตีนไก่ ท่านผู้ชม บรรยากาศตลาดหนองหลวงท่านผู้ชม ครับ ตลาดยาวไปพุ้นละครับ ไปเดี๋ยวบ่าวเฒ่า ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไอ้
เดี๋ยวไก่ก่อน
เอาไก่วะ อ๋อ แม่หมูเพิ่นจะเอาไก่
ไก่ตัวเท่าไหร่
อัน 205 อัน 210
อันนี้ล่ะ
อันนี้ชุดนี้ 220 ต่อไม่ได้นะ ต่อได้แต่ลดไม่ได้ เพราะว่าซื้อเข้ามาเขาให้ตัวละ 10 บาท
โอ้ย เนี่ยคือสิแพงเลย
มันเป็นเจ้าของ
แพงขายให้
จังว่าไข่ตัวมื้อเช้าผมได้ตัวละ 160
มันบ่แม่น มันบ่แม่นเจ้าของกล้วย
<laughs>
ไก่ละ
โอ้นะครับผม อันนี้ลาบเป็ด ก็ของหลายท่านผู้ชม ตลาดสดหนองหลวง
200 ละ
เออ
200 มาสิได้ที่หยังหรอ ซื้อมา 210 บาทเนี่ย
โอ้ มื้ออื่นเอานี่ใหญ่ๆ สินี้เด้อครับเด้อ ครับ ดอกไม้งาม มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจังจะมาเอาพี่น้องขึ้นหิ้งพระนะครับ มาสั่งนำแม่ค้าเพิ่นนี่แหละครับ ครับ
เอาเห็นพอดีนะ เอา 300
เออ
เอา 800
เดี๋ยวคนเรียกรถเจ้า
บอแลน
บ่ต้องแล่น
บอแลนก็มาซุมื้อดอก เห็นซุมื้ออยู่
บ่ต้องแล่น
เอาท่านผู้ชม ไปเอาลูกชิ้นก่อนครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งลาวพัฒนาปู่ 578 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่ 578 วันจันทร์ที่ 30 นะครับ วันจันทร์ที่ 30 นะครับ วันศุกร์เมื่อกี้นี่ 22 ตรงๆ เดี๋ยวมาเบิ่งตีนไก่พี่น้อง นี่ครับ ตีนไก่ขายจังไหนครับผม
ตีนไก่โลละ 95 ครับ
โลละ 95
เอาโลหนึ่ง
เอา 1 โลครับผม
แล้วก็ลูกชิ้น
แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ
ครับ อะไรครับ
ลูกชิ้นปลาดาว
ชิ้นปลา
แบบนี้ปะ
มีปลาได้เนี่ย ไปใส่ในลูกชิ้น เอาไปใส่
มีแบบบุ๋มกับไม่บุ๋ม
เอาแบบไม่บุ๋ม เอาแบบไม่บุ๋ม
นี่ไงแบบไม่บุ๋ม
เป็น 130 บาทครับ
ครับ เอาลูกชิ้นกับตีนไก่ไปใส่
เอาถุงเดียวหรือว่าสอง
ไปใส่น้ำยาขนมจีนพี่น้อง พรุ่งนี้วันที่ 29 เป็นบุญ ท่านผู้ชม บุญกฐินอยู่บ้านนะครับ มากินลาบเด้อท่านผู้ชมเด้อ กินลาบกับกินข้าวปุ้น
15 บาทครับ
อันนี้ไปใส่น้ำยาขนมจีน ปีกติดไปครับ
นี่ใช่ไหมคะ เอามันก็ต้องช่วย สี่จานแล้วจะบาท
ครับ
ก้อนละ10 บาท
เอาเลือดสองก้อนครับ เอาเลือดไปใส่ด้วยมาชอบปะ
ของ
เลือดสองก้อน
เอาน้องเอาอะไรบ้าง เป็น60ตาได้ยินค่ะแป๊บหนึ่ง ร้อยค่ะสองลูก ห้ากับ
เดี๋ยวเอาไป2 กิโลท่านผู้ชม อีกโลนึงเอาให้พี่สาวนำ
เป็น35 บาทเป็น35 บาท
เอาไป2 โลท่านผู้ชมครับ ตีนไก่ไปฝากพี่สาวนำเพราะว่างานบุญเป็นเฮ็ด
เอาอันนี้นะหมายถึง
เอาครับท่านผู้ชมมื้อเช้าได้ไก่ไว้แล้วจะไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะครับ อันนี้ได้ตีนไก่กับเลือดกับลูกชิ้นนะครับ พี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับ ไปกินบุญกฐินอยู่บ้านท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะครับ กินลาบ โอ้คนหลายพี่น้อง เอาครับพากลับแล้วครับ จะพาไปเบิงลาวพัฒนานะครับ <laughs> ลาวพัฒนาครับแม่ ลาวพัฒนาปู่578นะครับ วันศุกร์นี่22นะครับ เข่าเต็มเต็มๆนะครับ ปู่ส่งมาให้แล้วครับสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 30เราพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับพามายังตลาดซื้อของไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนข้าวปุ้นบ้านเฮามากินลาบกินก้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมอยู่ในรถเด้อพี่น้องเด้อย่างออกมาจากตลาดนะครับ อยู่ในรถนี่ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ วันศุกร์ที่ 27 นะครับ 22 ตรงๆนะครับ 22 นะครับ 12 00 12 22ท่านผู้ชมมา 22 นะครับ ปู่578เอาพี่น้อง อันนี้ปู่ส่งมาให้แล้ว นี่ครับผม นี่ วันจันทร์ที่ 30 นะครับ ปู่ 578 นะครับ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 นะครับ 4140 5150 เบิ้ลคือ 00 9933 ปู่จะกันเบิ้ลไว้ให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับ แคปหน้าจอภาพมายังตลาด อันนี้ที่ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ ปู่ 578 ปู่ส่งไม่เลย ตามนี้นะว่าสั่นปู่ว่า <laughs> นี่ครับ เอาท่านผู้ชมหาได้โชคได้หมาน้ำปูอีกนะครับ วิ่งรูดบนล่าง <coughs> ครับ เอาบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้แล้วพี่น้องอยู่ในรถเขาขึ้นมาในรถนี่ครับท่านผู้ชมเห็นชัดบ่เออเอานี่ครับ ลาวพัฒนาปู่578วันศุกร์ที่เขียนผิดพี่น้องวันจันทร์ท่านผู้ชมวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเขียนให้แล้วแก้ให้แล้ว วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ แคปหน้าจอครับ ลาวพัฒนาปู่ 578 อยู่ในรถพี่น้องนะครับ เพิ่งย่างออกมาจากตลาดนะครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับผม ปู่บอกวิ่งรูด 4 กับ 5 บนล่างนะครับผม 4140 5150 ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ กับตัวกันก็คือเก่าปู่ว่ากันเบิ้ล 00 99 33 ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาปู่ 578 ปู่ส่งมาให้ด่วนๆนะพี่น้องเนาะ จะลงให้ก่อนเลย สำหรับ อ.ชมพู่ อ.ชมพู่กับเขาเด้อพี่น้อง วิ่งรูด 2 นี่มาทั้งบนทั้งล่าง อ.ชมพู่ให้วิ่ง 4 กับ 2 นะครับเนาะ มาแต่ตัววิ่งรูด มาแต่ 2 ก็ถือว่าแม่นอยู่ท่านผู้ชม อ.ชมพู่นะครับ 2 นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ 12 มา 22 นี่ครับ ตลาดนะครับ ตำบลหนองหลวงท่านผู้ชม ตลาดอยู่บ้านของขายหลายๆนะครับ ดอกไม้ บ่าวเฒ่ามาสั่งดอกไม้ แล้วก็มาซื้อไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะครับผม เอามากินบุญนำกันมื้ออื่นนะครับ มากินลาบนำกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ